การคมนาคมอื่น ๆ ทางบกอะมันได้พัฒนาไปแล้วครับ แต่เมื่อมองกลับมายังคลองอะครับกับท่าเรือครับกลับไม่ถูกพัฒนาให้เทียบเท่ากับส่วนอื่น ๆ
ใต้สะพานลอยเป็นอะไรที่คนชอบไปอยู่ข้างใต้คือเราเองก็ไม่ได้อยากจะไปทำอะไรเพิ่ม แต่เราอยากเอาอะไรที่มันดูยังไม่มีประโยชน์หรือว่ายังใช้งานได้ไม่เต็มที่ เป็นอะไรที่แบบกลืนไปกับการใช้งานอยู่แล้วมาใช้ดีกว่า
ก็ผูกพันกับย่านนี้มานาน ย่านปากคลองตลาด ทุกครั้งที่ไปถึงมันจะสวยถึงมันจะมีดอกไม้มากมาย แต่ก็ยังเห็นถึงความแออัดความสกปรก ซึ่งผมว่ามันดีกว่านี้ได้ครับ
ปัญหาของท่าเรือที่ในปัจจุบันนะครับก็คือ หนึ่ง ไม่มีการกันแดดกันฝนที่ดีมากพอครับผมแล้วก็ สอง พื้นที่ทรุดโทรมครับผมที่ไม่เหมาะกับการใช้งานครับอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้ แล้วก็สามอะครับเรื่องแสงไฟที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยในคนที่ใช้งานตอนกลางคืนครับผม ตอนที่ผมได้ไปตรงท่าเรือครับก็เห็นปัญหาในเรื่องของแบบน้ำส่งกลิ่นขยะที่มันลอยมาตามน้ำที่ไม่เกิดการจัดการที่ดีอะครับ จากปัญหาที่ได้กล่าวมาครับก็จะเกิดเป็นแนวคิดก็คือการออกแบบท่าเรือนะครับให้เป็นทั้งท่าเรือแล้วก็เป็นจุดรวมตัวของคนในย่านชุมชนแออัดในบริบทของท่าเรือนานาเหนือครับโดยมีการออกแบบให้ท่าเรือนี้ครับมีการเข้าถึงของคนที่ใช้ในการเดินทางผ่านเรือแล้วก็คนในชุมชนในบริเวณรอบๆครับอีกทั้งยังท่าเรือนี้ครับผมจะออกแบบให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับโดยเป็นต้นแบบให้กับท่าเรืออื่นๆเป็นจุดบำบัดน้ำในคลองไปในตัวครับผม ในสเปซนะครับผมจะออกแบบให้เป็นสองชั้นครับผมคือชั้นแรกอะเป็นฟังก์ชันของการใช้งานในการเดินเรือครับแต่ว่าชั้นสองที่จะออกแบบขึ้นไปก็จะเป็นพื้นที่รองรับสำหรับคนที่ไม่ได้เดินทางครับเป็นพื้นที่รองรับให้คนในชุมชนหรือว่าคนในบริเวณรอบๆอะครับเข้ามาใช้งานเพื่อให้ใช้งานในไซต์เนี้ยครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด วัสดุในการใช้งานด้านในก็จะเป็นวัสดุปูพื้นที่สามารถกันลื่นได้ครับเนื่องจากแบบปัญหาของท่าเรือครับก็คือเรือมีความวิ่งเร็วอาจทำให้แบบน้ำกระเซ็นเข้ามาในท่าเรือทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานได้ครับก็เลยเลือกวัสดุกันลื่นนะครับมาปูพื้น
ใต้สะพานลอยเป็นอะไรที่คนชอบไปอยู่ข้างใต้เวลาแดดร้อนก็จะไปหลบอยู่ใต้สะพานลอยมันรู้สึกว่าเออมันก็ดูเป็นอะไรที่ที่ถูกใช้งานอยู่แล้ว แค่มันอาจจะถูกใช้งานโดยที่มันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นน่าเอามันมา ทำใหม่ไหม Pop up Public Space ด้วยความที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะที่ค่อนข้างใหญ่ มีการใช้งานเยอะ เราเลยรู้สึกว่าเออมันอยากให้มีความยืดหยุ่นด้วย การที่มันถอดเก็บได้ปรับเปลี่ยนได้เนี่ยมันน่าจะไปด้วยกันได้ ก็เลยออกมาเป็นลักษณะที่งานที่ผมอยากให้มันสามารถถอดประกอบได้ ย้ายมันได้ และปรับมันได้ในการเข้ากับแต่ละพื้นที่ที่มันไปอยู่อะไรอย่างนี้ เราเองก็มีการไปดูว่าความที่มันเป็นบันไดอย่างเงี้ยมันแต่ละพื้นที่มันพอจะเป็นอะไรได้บ้าง ก็มีทั้งส่วนที่เป็นแค่พื้นที่เก็บของและพื้นที่บางอย่างที่ที่คนไปใช้งานจริงๆ เช่นแบบพวกป้ายรถเมล์พื้นที่รอรถหรือจอดจักรยานอะไรอย่างงี้ซึ่งผมมองว่ามันด้วยความที่มันมีหลายอย่างแล้วแต่พื้นที่ใต้เองมันก็น่าจะสามารถตอบโจทย์พวกนี้ได้ ผมต้องการวัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงด้วยความที่งานผมมันเป็น outdoor ซึ่งเอาจริงงานนี้ก็ผมมีการคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับขนาดของวัสดุด้วยที่จะได้ที่สามารถที่จะใช้ได้โดยที่ไม่เหลือเศษ แล้วก็ตัวกระเบื้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ทนต่อข้างนอกด้วยสีสันอะไรต่างๆ ผมว่ามันก็สามารถที่จะหาซื้อแล้วก็หรือว่ามาทำให้มันมีสีสันสวยงาม และเหมาะกับแต่ละที่ได้ดี มันเป็นอะไรที่ดูเหมาะสม ถ้าเกิดว่าทำตัวนึงเป็นเอาตัวนึงมาทำเป็นเฟรม อีกตัวนึงมาทำเป็นตัวที่อยู่ในเฟรมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็สามารถใช้โดยที่ไม่เหลือวัสดุได้เลย
จริงๆเป็นเด็กสวนกุหลาบมาก่อนครับ ก็ผูกพันกับย่านนี้มานาน ย่านปากคลองตลาดเนี่ย ก็ผูกพันกับดอกไม้มาพอสมควร แต่ว่าเพิ่งมารู้ตัวทีหลังว่าความงามก็ ทำร้ายเราได้เหมือนกัน จริงๆแล้วดอกไม้เนี่ยมันเป็นสิ่งสวยงามใช่ไหมครับ แต่ว่าความจริงแล้วดอกไม้ที่ import เข้ามาหรือว่า export ออกไปเนี่ยมันก็สร้างปัญหาในเชิงมลพิษมลภาวะต่างๆมากมาย อย่างเช่นตั้งแต่การเพาะปลูก การนำเข้า การส่งออก การเก็บรักษาไว้เนี่ยมันล้วนแต่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ อยากนำเรื่องของคน ย่าน แล้วก็ดอกไม้มาสร้างความสัมพันธ์ใหม่เข้าด้วยกันครับ โดยที่พูดถึง stage ของดอกไม้ที่แตกต่างกัน ตั้งแต่การเพาะปลูกการเติบโตอย่าง Birth หรือช่วงโรยราอย่าง Decay แล้วก็ช่วงที่ดอกไม้ตายไปเป็น Death ในขณะเดียวกันในส่วนของย่าน ก็จะนำเรื่องของปัญหามาพูดถึง ตั้งแต่ปัญหาการสัญจรที่อัดแน่นภายในตลาด ปัญหาการใช้น้ำ หรือปัญหาทางอุณหภูมิ ปัญหาด้านเศษขยะดอกไม้ ทั้งหมดเนี่ย พอได้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างคน ยานดอกไม้พวกนี้แล้วได้ออกมากลายเป็น Pop Up Space ที่ ได้เข้าไปแทรกตัวอยู่ภายในตลาดยอดพิมานครับ ที่จะพาทุกคนเนี่ยเข้าไป คล้ายๆทำเวิร์กช็อปกับดอกไม้ ได้เข้าไปชมตั้งแต่ดอกไม้ที่ตายไป ได้เก็บดอกไม้ที่ตายไปสร้างเป็นดอกไม้ที่ที่มีประโยชน์มากขึ้น เป็นทั้งดิน เป็นทั้ง ดี ไอ วาย หรือของประดับตกแต่งที่จะ เอ่อคืนชีวิตให้กับมัน ถ้าในตัว Pop Up Space เนี่ยผมได้ใช้วัสดุหลักๆ คือเหล็ก ผมมองว่ามันเหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ของย่านเลยก็ว่าได้ เพราะว่าทางย่านเนี่ยมีโครงสร้างเหล็กที่ใช้กันอยู่ทั่วไป ในขณะเดียวกันเหล็กก็เป็นวัสดุหนึ่งที่สามารถรีไซเคิลได้ แล้วก็ทนทานแข็งแรง
ถ้าเราอะนำท่าเรือเนี้ยครับไปตั้งในจุดต่างๆที่เป็นจุดรอเรือในแต่ละพื้นที่ได้ครับผมคิดว่าท่าเรือเนี้ยก็สามารถเป็นได้ทั้งท่ารอเรือแล้วก็เป็นพื้นที่อำนวยความสะดวกให้กับคนในย่านนั้นๆที่สามารถเข้ามาใช้งานเข้ามาค้าขายได้และท่าเรือเนี้ยครับยังเป็นจุดบำบัดน้ำของสายคลองแสนแสบที่จะขยายขอบเขตออกไปเรื่อยๆครับผม
ความจริงเรื่องนี้มันเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่อะครับ แต่ว่าผมมองว่าคือถ้าเกิดจะให้แก้เลย มันก็อาจจะไม่สามารถแก้จริง แต่ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเรายังจะพอหาวิธีบางอย่างที่ทำให้คนรู้สึกว่า เออปัญหาเนี้ยถ้าเรายังแก้ไม่ได้ตอนเนี้ยแทนที่เราจะต้องไปหาวิธีแก้ ซึ่งมันอาจจะใหญ่เกินคนคนหนึ่งทำได้เนี่ยเราลองหาวิธีที่จะอยู่กับมันไปก่อนได้ไหมเพื่อรอเวลาที่มันถึงเวลาที่มันจะแก้ได้จริงๆ
จะกลายเป็นพื้นที่ใหม่ที่สามารถสร้าง free space ภายในตลาดภายในย่านได้มากยิ่งขึ้น ลดจากความที่ภายในตลาดเนี่ยอัดแน่นกันอยู่แล้ว โล่งมากยิ่งขึ้น หรือสร้างพื้นที่การใช้งานใหม่ให้กับคนในย่านได้มาพักผ่อนผ่อนคลายได้ด้วยเช่นกัน ในขณะเดียวกันก็เป็นความรู้เป็นแนวคิดใหม่ในการใช้ดอกไม้หรือว่าได้มาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับดอกไม้ใหม่ๆ
ผมรู้สึกว่าผมได้อะไรเยอะจากการออกมา รวมถึงทั้งได้รู้จักวัสดุได้เจอกับคนที่เขาเก่งๆ ซึ่งมันเปิดโอกาสให้เราได้แบบรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างนะที่เราต้องจะได้เจออีกในโลกกว้าง ซึ่งความจริงก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนอะมาลองประกวดดู มันเป็นอะไรที่ดีอะแล้วก็ทำให้เราได้เห็นอะไรมากกว่าเพียงแค่การทำงานที่อยู่ในแค่คลาสเรียนด้วย